สวัสดีครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดเหยื่อจีหรีดยามเว็นครับผม เมื่อวานซื้อจีหรีดไปพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่สี่โมงจนฮอดสองทุ่มกักบ่ได้ใส่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมา มาแก้มือพี่น้อง เหยื่อจีหรีดครับผม มาใส่ นำห้วยพี่น้อง หมายนำห้วยครับ ใส่ยามเว็นเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเพราะว่าน้ำ น้ำไหนานี่บ่มีเด้อพี่น้อง ก็สิมีแต่ น้ำอยู่นำห้วยครับผม นี่ครับพี่น้อง มาใส่นำไม้ห้วยครับผม ไม้ห้วยธรรมชาติครับเหยื่อจีหรีด มาลุ้นมาลองนำกันเบิ่งครับพี่น้องมานบ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้เสียบพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่สี่โมงจนฮอดสองทุ่มกักก็เลยบ่ได้ไปออกหาอยู่หากินพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลองเสียบยามเว็นเบิ่งพี่น้องมาลุ้นยามเว็นนำกันเบิ่งเหยื่อจีหรีดครับผม ไม้ห้วยธรรมชาติพี่น้อง เพราะว่าน้ำไหนานี่บ่มีพี่น้อง ช่วงว่างหันเพิ่นน้ำเพิ่นบ่ต้องการเขาครับผมเพิ่นเปล่งตกหมด เพิ่นก็หัวแต่มา กั้นน้ำไว้พี่น้องเพราะว่าเขายาวแล้ว ฝนตกได้สองมื้อมันบ่ตกแห้งหรอกพี่น้องตกพอได้ลิ้นนี่ครับ แต่ว่าปลามันบ่ทันได้ขึ้นหรอกพี่น้อง ผม เบิ่งแล้วปลาน่ะที่อยู่ในห้วยครับผม ปลาคอปลาดุกน่ะสิหลายอยู่พี่น้อง เฮามาลุ้นนำกันครับว่ายามเว็นนี่สิมานบ่ ใส่เหยื่อจีหรีดพี่น้อง กับเหยื่อจีหรีด มาลุ้นมาติดตามนำกันครับพี่น้องสิมานบ่ ใส่เหยื่อจีหรีดยามเว็นครับผม ไปครับผมเสียบก่อนนี่ก็ เจ็ดโมงพอดีพี่น้อง เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงยามได้หลายรอบพี่น้องมาลุ้นนำกันมาติดตามนำกันครับผม ผลงานเฮาเหยื่อจีหรีดพี่น้อง กับเบ็ด หกสิบขั้นพี่น้อง เบ็ดนี่ผมยังใส่เบ็ดน้อยอยู่เด้อพี่น้อง เบ็ดนี่สิเป็นเบ็ดไอ้ เบ็ดเบ็ดตาละข้างพี่น้อง เสือกได้ลังเก่าครับผม เบ็ดตาละเบ็ดบ่แม่นเบ็ดตาละข้างบ่ผิดพี่น้องเบ็ดไอ้ฉลามดำ ฉลามดำเบอร์เก้าครับพี่น้อง เบ็ดยังน้อยอยู่เพราะว่า เหยื่อจีหรีดช่วงนี้มันยังน้อยอยู่พี่น้อง ไปครับผมขอตัวไปเสียบก่อนพี่น้อง มีเหตุการณ์เดียวใดมีรุ่นมีปลาแล้วสิถ่ายเบิ่งครับผม แต่ว่าไปเสียบก่อนครับโอ้กาหลายพี่น้องห้อง ใกล้หน่อยนี่เสียหลายย้อนอีกายเลยพี่น้อง ไปครับผมไปเสียบมาคอยมาลุ้นนำกันพี่น้อง กับเบ็ดหกสิบขั้น ไม้เฮากับไม้ห้วยพี่น้องเสียบเบ็ดยามเว็นครับผม ไปครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับผมใส่ไปแล้วไล่กลับมาพี่น้อง สายห้วยครับผมหลังนี้มีอาการอยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับไป อู้ พี่น้อง ดึงเบ็ดดูดึงเบ็ดดูพี่น้อง ลุ้นกับไป ปลาคอพี่น้อง คอปลาคอใส่งามๆครับผม เอาละพี่น้องมาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง ครับผม ใส่งามพี่น้องกำลัง พอต้มครับใส่นี่ เงี้ยก็ปนเนี่ยพี่น้อง ปลาหวยธรรมชาติครับผม แต้มแรกแหกมันครับผมพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง เนี่ยจิหลีดครับผม ใส่เบ็ดน้ำเว้นพี่น้อง มาแล้วแต้มหนึ่งครับน้ำสายหวยครับผม น้ำให้หน้าบ่มีพี่น้องแห้งหมดปลาก็ลงหวยหมดครับพี่น้อง มาใส่น้ำสายหวยครับ มาแล้วพี่น้องแต้มแรกแห้งมันครับผม เก็บครับพี่น้อง หลังนี้หมดครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนั้นมีอาการอยู่พี่น้อง โอ้ เบ็ดน้ำน้ำเลยพี่น้อง คอพี่น้อง คอพอคอ มันแปลนนะครับพี่น้องสายห่วยก็เลยมีรุ่นเนี่ยครับผม มาเดี๋ยวเนื้อตักมาซ้ำพี่น้อง ไปปุ๊บโอ้ ใส่งามๆครับพี่น้อง คอห่วยครับผม ใส่สวยๆแต้มที่สองครับพี่น้อง คอครับพี่น้อง เนี่ยจิหลีดน้ำเว้นครับผม มันแล้วพี่น้องแต้มที่สองครับผม เก็บครับพี่น้อง นี่การแล้วพี่น้องลังนี่ ปลาเข่งบ่พี่น้องปลาขาว เข่งครับพี่น้อง นี่แหละครับปลาแนวนี้ละลายน้ำห่วย เงียบเปียงกันย้อนแนวนี้แหละพี่น้อง แต่ว่ากับแม่งามอยู่ครับผม เข่งครับพี่น้อง แต้มสามครับพี่น้องปลาเข็ง เกือบซ้ำสองนิ้วพี่น้อง เกือบติดทอสองนิ้วพี่น้อง ใส่งามๆครับผมปลาเข็งแต้มที่สามเก็บครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการพี่น้อง ดึงเบ็ดอย่างขนาดเลยครับเบ็ดเปียกเลยครับผม ต้องปุ่นเหี้ยหมดครับตองหลังนั่น เบื้องหลังนี่พี่น้อง นี่จิลิต โอ้ยเบ็ด โอ้ปลาคอตัวงามพี่น้อง เบ็ดเปียกมาเลยครับผม มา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  ใส่เดียวกันเลยครับปลา ตัวงามพี่น้อง แต้มที่สามครับปลาคอ ใส่งามๆพี่น้อง แต้มสามครับผม สวยงามเลยครับใส่เดียวกันเลยครับปลาห้วย ครับรุ่นนี้ครับ กำลังพอต้มพี่น้อง มาแล้วครับผมเก็บครับพี่น้องแต้มที่สาม สวยงามครับผมแต้มนี้ ยามรอบแรกพี่น้อง ยามมากกับเครื่องห้วยแล้วครับผม เพราะจะถือครับผมพี่น้อง ปลาเข็งไงครับ แม่งามอยู่แม่นี่พี่น้อง แม่นี่แม่ใหญ่พี่น้องปลาเข็ง โอ้ มึงแม่ปลาเข็งพี่น้อง สวยงามเลยครับผมแม่ปลาเข็งแม่นี่ที่สองแม่แล้วครับปลาเข็ง ตัวนี้เตรียมที่หาครับพี่น้องยำ รอบแรกครับพี่น้อง รอบแรกเลยตัวเดียวของตะถือนี่ครับผม โอ้ ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ กับตำทั่วตำหุ่งนี่โอ้ได้การเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องเก็บครับผม เข็งไงครับ มันมันแล้วพี่น้อง อากาศดีร่มดีขนาดพี่น้องน้ำห้วย จะได้มาแต้มแรกครับยามมาเที่ยวแรก มาแล้วครับพี่น้องปลาเข็งไงแม่หนึ่ง ไงงามๆพี่น้องมันมันครับผม